สวัสดีครับ ผมชื่อแซม อายุ สิบสี่ ปี วันนี้เป็นวันแรกที่ผมได้ย้ายเข้ามาที่โรงเรียนใหม่ เขาว่ากันว่าที่โรงเรียนนี้คือศูนย์รวมสังคมไม่มากมาย แม้มันจะน่ากลัวอยู่บ้าง แต่ผมก็ซัดหน้าไอ้พวกที่เข้ามาขวางทางกูให้หมดเลยไอ้เวรเดี๋ยวมึงเจอกู สวัสดีครับสลอ
โรงเรียนบ้านหนองแจ๊ะ โอ้ย เจ้าหนู
ฮะ
มาวันแรกก็ทำตัวกร่างเลยเหรอ ต้องให้สั่งให้สอนใช่ไหม
ก็ว่าอยู่เขาไอ้สมองมีกล้ามไอ้ตาบ้าจุบูจุบุ
โฮโฮ ซ่าขนาดนี้ก็เตรียมตูดไว้ได้เลยไอ้หนม
<laughs> ก็นึกว่าจะเก่งไอ้ลุนไปไหนแล้ววิ่งหายขี้หัวตนหายไปแล้วไอ้ควาย
ตูดสวยดีนี่